องสี่กล่อง
มาแล้วเนี่ย
อ่ารถมันออกมาพอดีเลยมีที่จอด ไม่งั้นแล้วตรงนี้จอดกันสนุกสนาน
อาที่ฝากไอ้บาสอ่ะ
ฮะ ยังรอเขามา ส่งไอ้นี่ก่อน
ไม่ จอดตรงนู้นก็ได้
อึ๊บ ปริ้นใบมาละสี่กล่อง วันนี้สั่งส่งออนไลน์ไปเยอะเลยนะ แล้วก็มี Shopee Express ต้องมารับที่บ้าน สี่กล่องปริ้นมาแล้ว วางเลยนะ ขอบคุณครับ เรียบร้อย ก็ เสร็จกิจกรรมการส่งของ เดี๋ยวนี้จะเก่งขึ้นนะ ส่งได้เร็วขึ้น โอเค